สวัสดีครับผมพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้ององค์หญิงนะครับผม นี่พอดีนะครับช่วงบ่ายน้องจะมีนะครับรีวิวนะครับพอดี ก็ไป ผู้จัดการเรืออะไรของซีเบเยอร์ก็มาดูบ้านนะครับผมแล้วก็ความเรียบร้อยเนาะ แต่นี่ลุงเดียไม่ได้อยู่นะครับจะพาแม่หน่อยกับป้าวันไปตลาดครับผม เป็น driver พลขับนะครับ พอดีบอสไร่เขาก็จะมานะครับผมนะ bye bye เดี๋ยวกับ FT ได้เอ็นแต่ตอนนี้น้องไปอิ่มบุญอยู่ที่ภูสิงห์ก่อนครับไปกับพ่อเอกนะครับผมเนาะกินข้าวกินปลาที่ก็ออกไปจากปักแล้วครับ นู่นครับผมเนาะ มาเช็คความเรียบร้อยนะครับผมเนาะ สถานที่ก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ลุงเดียขึ้นรถแล้ว ก็ตอนนี้เหลือป้านางนะครับผมเนาะ กับเด็กๆนะครับแก๊งสี่ขาแล้วก็เจ็ดกุมารน้อย นะครับหญิงใหญ่ อาการดีขึ้นมากแล้วนะครับผมเนาะไม่มีไอไม่มีน้ำมูกแล้วครับผม อะไรแล้วลุงเดียเอาไปให้กินนมแม่ก็แล้วกันรับแล้วก็ลุงเดียก็เลยไม่ได้ยกมานะครับผมนะ เราไม่มีอาการน้ำมูกไม่มีไอแล้วนะครับนานๆนะครับจะ2-3 ชั่วโมงจะถอนนิดๆสักที แต่ก็ไม่เหมือนวันแรกๆครับผมที่ว่าน้องไอแล้วก็สะบัดโน่นนี่นั่นนะครับนี่ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวก็อนุญาต FC ขับรถก่อนนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมเนาะ เดี๋ยวจะขับรถพาแม่หน่อยกับป้าวันนะครับไปจ่ายตลาด เรือปานางกับรับหน้าที่อีวัดดี เด็กๆแก๊งสี่ข้าทุกตัวนะครับผมเนาะ นี่ แล้วก็เสร็จจากรีวิวนะครับน้องก็จะ พักแป๊บแล้วก็จะออกเดินทางนะครับผมเนาะน้องจะมีงานต่อที่กรุงเทพนะครับไปอัดรายการหรือไปอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะ ถ้าลุงเดียจำโปรแกรม ไม่ผิดนะเนาะ ก็ไปด้วยครับบางทีก็ รู้แล้วแล้วตั้งแต่ลืมแล้วก็ไม่ก็ได้นั่นนะครับมัวแต่ทำงานอื่นนะ ก็ไปด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาด ในโปรแกรมน้องก็อย่าว่าทีมหลังหวานนะครับ เอา มาดูจริงๆครับผมมาดูสถานที่ว่าเรียบร้อยไหม อะไรไหม ยาอะไรนะครับ โอเคไหมมาดูจริงครับดูช่องที่ไปแหละ <laughs> ก็เขาให้มาดู นะครับแม่น้อยได้กันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงเดียก็อนุญาตขับรถก่อนนะครับ FC นี่นะครับ ก็มาซุปเปอร์นะครับ เป็นร้านขายเนื้อหมูขายอะไรนะครับผมเป็นร้านกับข้าวครับผมนะ ขายพวก เนื้อสัตว์นะครับผมเนาะ ไปปรุงเป็นอาหารนะครับเป็นซุปเปอร์ พอป่านนี้นะครับล่าสุดมันจะไม่มีแล้วนะครับผมเนาะ47นะครับ FC ก็น่ารู้นะครับผมเนาะ ไม่มีฝนนะครับแต่ว่าแดดก็เปรี้ยง นี่นะครับผมนะ เราก็มาแวะอาหารทะเลอีกร้านหนึ่งนะครับผม ก็ร้านนี้จะเป็นร้านที่ป้านางกับลุงเดียก็ซื้อประจำนะครับผมนะปลาบาง <laughs> กุ้งบางนะครับผมนะ ก็คือสดๆแล้วก็ขายไม่ ราคาไม่แพงมากด้วยครับผม มีหมดนะครับของทะเล บางคนก็มาซื้อป้านางซื้อหอยนางรม <laughs> ไปทำอะไรนะ หอยทอดครับผม ทีนี้ลุงเดียวว่าที่จริงงั้นเขาทำหอยแมงภู่กระดอย หอยทอด แต่ป้านางเขาจ่ายหอยนางรมเลยว่าเออได้เราทำกินเองโอเค <laughs> แต่ถ้าทำขาย <laughs> ไม่คุ้ม ก็เส้นนี้นะจะเป็นเส้นเข้าเมืองนะครับฝั่งโน้นนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะกลับบ้านนะครับออกมา จะประมาณนี้นะครับผมเนาะ บรรยากาศ ก็ถือว่าแดดไม่แรงนะครับผมแต่มันอบอ้าวครับ นี่ก็กี่โมงจะเที่ยงเลยนะครับบอสโจก็น่าจะมาถึงประมาณบ่ายๆครับผม รีวิว ซี่นะครับผมเนาะที่บ้านเดี๋ยวก็น้องก็จะต่อลง เป็นเทปเลยครับผม มีงานนะครับน่าจะเป็นอัดรายการนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะ นี่แม่น้อยกับป้าวรรณก็ มา หาซื้อกับข้าวนะครับผมนะ ต้อนรับแขกเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนน้องมานะครับยิ่งใหญ่ไม่ต้องห่วงครับผมนะFC ก็อย่างที่ลุงเดียบอกนะครับว่าคนที่ support อยู่ด้านหลังคือใคร FC ก็รู้นะครับผมนะ แต่แกลุงเดียบอกบางทีเล็กๆน้อยๆนะครับ เราก็ออกเองกับผมเนาะ มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับเราเลี้ยงก็เนาะแต่ถ้าใหญ่ๆ ก็มีแบ็คอยู่ด้านล่างถึงแบ็คนี่ก็รู้แล้วว่าคือใครนะครับไม่ต้องให้ลุงเดียพูดมาก FC ถึงการที่ว่า FC ว่าใจน้องค่ายแล้วแต่ไม่ไปวันแรกไม่ไปห้าวันแรกไปแบบนั้นแบบนี้นะครับ เราต้องดูอาการน้องแล้วก็ต้องบอก พ่อเอกแม่น้อยบอกต้องบอกเขาก่อนนะครับผมเนาะ แล้วถึงบอกปุ๊บไปปั๊บเลยมันก็ไม่ใช่บางทีเขาติดธุระนะครับเขานู่นเขานี้เขานั่นนะครับ นะครับ เข้าใจ FC ทุกคนเลยครับที่เป็นห่วงกันนะครับผมเนาะ บางทีทักไปหาแม่น้อยเจ้าคำนะครับก็แม่น้อยจะได้อ่านบางทีปักโพ้นบางรับบางงานรัดจะไม่ละครับผมเนาะ มันไม่ใช่คนอยู่บ้านว่างงานนะครับผม <laughs> ต้อง FC ต้องเข้าใจกันนะครับผมเนาะ มันตักไปบอกพ่อเอกบางทีพ่อเอกขับรถอยู่หรือบางทีพ่อเอกหลับอยู่ เสร็จจากงานนู่นนี่ก็พักผ่อนกว่าจะได้เปิดโทรศัพท์มา ได้ดูเลยตั้งแต่ละวันกับแต่ละคนก็ความก้าวเท่าไรกับผมเข้าใจนะครับพี่เนาะ เราอยู่หลังบ้านกันนะครับเรารู้กันนะครับว่าเป็นอะไรนะครับผมและเราก็เป็นญาติพี่น้องกันนะครับผมเนาะ ไม่ใช่ทางโรงเรียนนะครับทางบ้านนา <laughs> โอเคครับผมนะเดี๋ยวกลับรถก่อนครับตอนนี้ไปก็แม่น้อยกับป้าวรรณก็นี่กำลังเลือกตอนนี้ก็เลือกอาหารทะเลกันอยู่ครับสองคนครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม